สมมติว่าวันหนึ่งหลงรักพี่นุ๊กจริงล่ะ
ไม่มีวันนั้นก็บอกไปแล้วไง
แล้วคุณรักผมไหม
ไม่ คุณก็เป็นเพื่อนชายไง
คุณหักผมบอ พูดมันออกจากใจ
ใจมันพูดไม่ได้
แล้วคุณรักผมไหมคุณรักผมไหมครับพูดต่อหน้าพ่อผมสิ
ก็ ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
จริงๆแล้วนะครับนุกไม่ได้อยากได้ที่จะเป็นสิ่งของหรอกนุกอยากได้อย่างอย่างเดียวที่พี่แฟนคลับก็น่าจะรู้นุกอยากได้คำว่ารักจากปากเขาคนนี้
คำว่ารักมันก็พูดได้ทุกวันนะครับ แต่ แต่สำหรับตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตก่อน
ฟังเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ ว่าฉันรักเธอ อยากจะขอพรจากฟ้า ทุกท้องนภา เธอนั้นดลบันดาลลงมาให้เธอสุขใจ แด่เธอที่รักและเป็นคนของหัวใจ มอบให้เธอเก็บไว้ให้นานเท่านาน ไม่ต้องบอกว่ารักให้เธอได้เห็น ฉันขอเป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้เธอ